เลย โอ้ยเนาะ
มันยังรับแล้วก็ที่ฮอดนักคู่แล้วรับ
เออ
เอาเด้อเอาเด้อป้าลงเดือคูเลยเด้อ
ลูกมันเอา แล้ว เยี่ยมสิป้าอยู่
สาธุ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้อนุโมทนาเนาะพ่อแม่ออกเป็นบุญเป็นกุศลห้าหมื่นกีบเนาะพ่อแม่ออก
เอาเลยว่าเชือกอะนาย
เสือกอันนั้นไหม
เชือกอะไรว่าผูกเขาเดี๋ยวผูกเขานะ
เฮ้ยอยู่หลังหาเสือ
เออยังไม่ได้เชือกหิ่งกันลูก
อ่า
ที่มีหน้าคู่
อย่าไปถามเขาลงเฮือน
พอดีเจอแล้วว่า
เออบอกพอดีเด้อพอดีเจอว่าโอ้ยขบมกขบเจอแล้ว
อ่า
ไปที่มีหน้าคู่คุณเจ้า
เจริญพรน้องตัวน้อยหนุ่มเนาะเมื่อนี้กาสิได้ไป
เออไปย่อลายลาย
เอากองมาพอแม่ออกเพราะว่า
บอกพอแน่ดีเจอ
ได้ทาสีแล้วนะเนาะ
ไปทีมเจ้าอยู่หน้าคู่คนแล้ว
อากา สิได้
เที่ยวนี้ที่สาเที่ยวนี้ที่ไปคุณบ่
ไปเอาเนาะไปคือเก้าอากาไปฮับพ่อ
ไปใหม่บ่
จานนี่เนาะ ไปนำกันสามสี่
เนี่ยทึกก็จะได้สลิงว่า
คนเนาะ แล้วก็พ่อใหญ่ขับรถแน่ไปนำกันเนาะ
ตามเบิ่ง
เออ
คนที่ถ่ายเสือกของ
เพื่อเหรอ
เนี่ยทึกที่ถ่ายเสือกกล้องคนเอาแบกก็ไปที่ใดปุ๊
เออ
ห้ากี่นะตัวมันเบอร์
กระทามเขาแหละมันไปหอดกันเลย
ออกตรงหน้าปุ๊
แหละเนาะกำลังสิได้ออกไปพ่อแม่ออก
ออกตรงหน้านะปุ๊เลยหน้าในส้มปุ๊ก็เป็นมาแต่เขาโบตาย
ตอนนี้ก็ เก้าโมงห้าสิบสี่แล้วเนาะเราก็จะได้เดินทางออกไป แล้วก็ไปฮอดกับเจ้าบ้างก็สิเอาภาพบรรยากาศให้พ่อออกแม่ออกได้เบิ่งในสมกันเนาะกับ
เจ้าไปทิมเจ้าอยู่ แต่จะว่า
ทาง
ใช่
เจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาอยู่ทางอเมริกาเนาะอ่าอยู่ทางอเมริกากะ
ก็จะเท
พอแล้วให้หัวหน้า
เพิ่นได้โฮมกันเนาะพ่อแม่ออกกะหลายๆคนแล้วก็คลิปนี้ก็ถือว่าไปเอากองไปซื้อพ่อแม่ออก
ห้าสิบ แสน
คลิปนี้แม่นไปเอากองแล้วก็ไป จ่ายเงินเนาะ จ่ายเงินให้เพิ่นผู้เฮ็ดกองแหละแล้วก็ คลิปต่อไปก็เจ้าบ้างก็สิถวายปัจจัยอันนี้แม่นเอา
แต่อะไรบ่ แต่ชะตา แต่ชะตาแล้วบ่
เอาเงินของประธานเอาก่อนเนาะ อ่าเอาเงินรวมเอาก่อนมานั่นแหละเจ้าบ้างสิไปเอาปัจจัยที่ว่าเอาตัวญาติโยมที่ทางอเมริกาพามาในจำนวนสี่ร้อยเนาะ
เดียว ตู้อยู่ทง
มาถวายให้เพิ่นแล้วก็เฮอหยัดน้ำเฮอเอาที่ ส่วนบุญกุศลนำเดียวเนาะพ่อแม่ออก
จะเลือแต่นี่
หลังจากนั้นก็
อ่า
จึงสิได้ไปแห่ได้เออเฮ็ดคักแน่เนาะทางพ่อใหญ่ศิลวัตร พ่อใหญ่
แห่แล้วบ่
ยาวยาว
ศิลวัตร
เออแห่แห่
เอออันนี้
จักมือจักเว้นเพราะว่าจังแห่
เออเพิ่นก็สิหามือหายามข้างแน่ได้พ่อใหญ่ศิลวัตรว่า
หามือหาขาย แห่แต่ไก่มาหาคือได้
เออ
ไปจากบ้านแห่นะเอาละลายบ้านแน่
เออ
สถานคนนอกก็จะไปอยู่แห่กองเพราะมันดังแน่
เออ <laughs> เนาะ นี่แหละพ่อเออพ่อใหญ่
เออ สิเป็นพิธีกรเฮ็ดอ้อแห่กองก็ดี
เอ อ เออเพิ่นก็
เออสิเป็นคนเว้าเฮ้ยอยู่ดอก
ไปเอาไปเอานำกันนี่มื้อนี้กันเนาะอ่าแล้วก็สิได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งตอนไปเอากองเนาะหลังจากนั้นที่ว่าเฮามาเฮาก็จะได้เฮาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเฮาสิได้เพิ่นสิได้หามือหายามนะไปเอาก็ไปอันแห่ไปแห่สิได้หามือหายามเพื่อจบเพื่องามมาแหละแล้วก็เออดีมกดีเจอนำเดียวเนาะพอไม่ออกที่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธานำกันก็ได้เนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเลยเด้อบัดนี้
เออ เออไปไปฮอดพุ่นเอา
ย่าง
ย่างแล้วมานอนกับสว่าง
ไปบ่ไปบ่
จูงมาชวน
มันเจ็บที่มันไม่ยากเด้
โอ้
ขามือเชี่ยวที่มือ
เรียกว่าขี้หิ
มีแม่ มีแม่นควายย่านผีบ่เฒ่า
เออมันเจ็บตีเนี่ยมันย่างไก่มันเจ็บตีมันไม่ยากนั่นมันวัดสว่างนี่ที่เศร้ามันเจ้าของมันเฮ็ดนอนข่าวงัวตัวนึงตักขี้งัวนำอีกนี่
<laughs> อ้าวเยี่ยมไปเยี่ยมเนาะ
แล้วไปอีก
ซ้ำมาว่าเลยเนาะเอาเพื่อจะเอาเสื้อรถที่
จูงย่างนำทางนะเขาเขาจ้างไปสวรรค์หมู่
เออจ้างไปส่งควายให้เขาบ่
โอ้ยชมตูนไปกับตะเวิร์นนี่สามารถหมอหมอความกล้าหาญหมอเขาไปเดี๋ยวเอาไลฟ์แป๊บนึง
เออ
มาทางชิโน่เลยเนาะชิโน่ลงมา
เอออ้อมมานี่พอได้เด้
เด็ดตลกเลยก็กี่เดือยต้นห่างไปเลย
คันคันเจ้าว่ามีเป็กตัวนี้มันมีหาน
เนาะ
เออ
ไหนหมอนี่ผ่าหานไหนโอ้ยไปไหนก็เอามาบ้านนึงตัวแล้วนางเอกทีนี้
เออก่อนก่อนสิขึ้นลำนี่ต้องได้เป๊กเหล้าเนี่ยเนาะ
เป็กก่อนไหน
เขาเอิ้นว่าปง
เออ
เออเออได้เป็กก่อนเพื่อเรื่องคือการมัด
ค่ายนะ
อ่า
ปงค่ายเนาะ
ย่องมัดคู่คน
กันนั่งกินในลี
ฉันนักอายเลยนักอาย
เออ
นั่งกินในลีก็ไม่ได้
พอมากับเจ้าร้านคนช่องขยะ
<laughs>
ตอนเอาเขาจะเอาไป
เออ
พกหน้าพกตาเด้
เออ <laughs> ว่าฮอด
เห็นว่าเขาถ่ากินเป็นหมอเต็มหน้าเต็มตาน่ะ
ฮอด เออ วันฮอดยามเตะก็เตะอีหลีนี่แหละบ่
เมื่อก็
เออเตะกับมิเตะแหงก็คือโยบันเทิงมัน
โยว่าไปได้
จุงไม่ทันเด้เนาะ
มีเป็นตอนที่ไว้ว่าเรา
เธอมันจุงไม่ไล่ต้องเด้โจรเนาะ
จุก จุกพูดแล้วเนาะ
เออ
เออ
ว่าจุกพูดแล้วเนาะ
เออจุงหมดแล้ว
ตื่นเสร็จ โอ้ยเต้ก็แห้งไปแล้ว
เพราะมหาโจรเตะเด้เฮ้ย
เออ
พุทธเอาเงินเอาครับเด้ต้องเตะมันคือแหละพุทธเอาเงินก่อนสิได้เงินก็ต้องเตะก็แล้วอีก
<laughs>
พุทธเอาเงินเด้
โอ้ยกระโดดห่างมาตั้งนาน
พระเอกก็มีเพื่อกระจกไปแล้วกระโจงหัวก็พดอ้อแต่โหไปแล้ว
เออ เออ
พดอ้อกระโจงหัวก็พดอ้อแล้วเฮ้ยเอาเฮ้อหมดแล้ว
มางามมึงกูยอมแล้ว
เออแบบเลิกกับฉันกับมีคือเฮ้ย
เออ
เตะครับ
เขาก็หอมแก้มก็หอมไม่หอมหนังเอกก็ดิครับไม่หอมก็ไม่คืออีก
หมูหมูว่าได้เตะมางามกูยอมแล้วกูจะปลดไหนแล้ว
เออ
บ่ได้บ่ได้
คมเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวยันหมดเตะ
นางเอกกับคันมาได้สิกอดส้มหอมแก้มก็หอมก็แพ้ขี้เกียจพันอันก็พันก็หอมแก้มมาลีนี่
เออ
คันบ่หอมก็บ่คือเด้
เออ
เขาประสาทออกได้บ่เล่าได้นี่แน่บ่ได้
เอ
เออ
อ
เออหอมนางเอกกับหอมมาลีนี่
เออ
บ่แล้วก็คือเอาดูหอยยันเจ็บเนาะโอ้คงมาเตะกูไม่ได้หอยมึงเลย
เออ
ว่าเจ็บตัวนะ
กูย้ายมึงแล้วที่กูปลดนะมึงมาเนี่ย เตะกูเลยแหละ
ติดจักใส่โทรโข่ง
มาเข้ามาได้หัวก็ได้เข้าในหัวก็แหละ
เออ
โอ้ก้อยนี่แกนกิ้วอ่ะก้อยนี่โอ้อดมาได้ดอกก้อย
ก่อนจะออกมาแต่พระกระตู้เฮตตี้ล่มออกมาสลกก็ดี
เออ
นั่งอันอันนั้นก็เฮตตี้แลนแล้วดึงกันแล้วเฮ้ย
เออ
มันจังคือเฮ้ย
เออดึงกันออกมาแต่นอกพู้นแล้วแต่ในพู้นแล้วเนาะ
เดินบ่คือก็บ่ เออเออ
เออ
ดึงมาแต่ไหนพอแล้ว
เออ
ฉันมันก็บ่คือลำเรื่องอื่นเราพักว่าลำเรื่อง
เออ
ลำเรื่องต่อก่อน
โอ้คือบ่คืนแต่ยาได้ก็บดหมูกับแม่นี่วานเขาก็ต่อข้าวมาเอาช่วงนี้ก็จุกกระบาดได้ไปอยู่เอาไปอยู่
บ้านนี้บ่ขายบังคลามเลย
ไม่ได้ดอก
บ้านนี้บ่ขายบังคลาม
ว่าอะรู้
บ้านนี่แหละนี่แหละ
บ่มีดอกแถวนี้
ตลาดบักกะลาม
แถวเวียงจันทน์ขายชุดตลอดเดี๋ยวนี้พารามเขาหา
เออโอนมี
หัวหน้าไม่พาไปเจอ
เส้นนะเส้นเมืองเวียง
อันอันนี้มันขึ้นกับบ้านเพื่อตัวนี้
ชอบ
เออบ้านซอกขายบังคลาม
วัดสว่าง
นี่
ขึ้นกับเมืองไกรสอนได้เลย
อันนี้ได้
บังคลามเขากั้มเนาะฮอแม่
บ่แม่นเมืองไกสอนเจ้าเอาผิดแล้ว
หัวหน้าแม่พาพยายามนำบำรุง ประธานแม่เป็น
นครไก
เขาเป็นแล้ว
นครไกรสอน
สอน อืมเมืองนำ
เพราะมันขึ้นอันนี้ก็ใส่บุญทองตัวนี้ ใส่บุญทองบ่ฮอดอันนี้เขาปลดให้
นครไกรชอน
ขึ้นกับนครไกรสอนบัด ใส่บุญทองมันใกล้โพด
เออ ตอนนี้เราซ้ายแคมของพอไม่ออก มุกดาหาร
เนื้อเนื้อพื้นบนเฮออยู่เนาะเท่ามันแห้ง
สวรรณเขต
อืม
ได้เนาะ ตีตักตักตักมันตื้นได้
ครับเราไป
อ๋อมาปิ้นลุงพรเพื่อมาอยู่พี่เนาะปิ้นลงควางลงควางนี่
มาปิ้นบ่
เออ
เรามาเนาะก็ได้
เบิ่ง กายแคมคลองไปเนาะเออ
เดือนแพ
เพื่อนแฟรอ
เดือนแพมันมามาสันเขา
เออเฮินแพเมืองพ้าเลย
เออ ตำมาหุ่งเลยมันเนาะ
โอ้ย
ขี่
<laughs>
เฮ็ดเอาเพชรเพชรพากันนี้นะฮะ
ห้าแสนนั่งท่าน
เออ <laughs> ยัน
ห้าแสนยังบ่ทอดทั่วถ้วยซ้ำห้าแสนลงมา
<laughs>
กู
นี่แหละ
พอไปโทถ้วยห้าแสนน่ะ
เศร้าได้จ้ะ
ห้าแสนไปโทถ้วยยังวะ
เออ
โอ้ยไม่ได้กินน้ำ
เออห้าแสนไปโทถ้วยยังวะ
น้ำคลองเนาะ
ในสายธรรมโมบัง
เอาภาพบรรยากาศเด้อเอาต้นนิยมได้เบิ่งนำกัน
เขากินเที่ยละล้านป้า เนาะ
เออ
ดนๆจะได้เข้ามาเทื่อหนึ่งเลย
รับซองขึ้นไป
สองล้านป้า
พี่น้อง
สองล้านลงมาล้านห้า
อันนี้วัดเยอนะพ่อแมว
เออเยอะ
ห้าแสนมีถ้วยถ้วยยังวะ
นี่วัดเยอเนาะ
จังพอได้กินน้ำกินในแน่เนาะ
เออ
พากันเข้ามา
มียอดได้
เลาะเบิ่งเนาะ มาเว้นั่นแหละแล้วก็โค้งมาเบิ่งเลย พญานาคพ่อไม่ออก
เหนือพญานาค
มีได้เฮาย่างวัดชัยภูมิหลาย
นู่น
อืม
ปี
ไม่เลย
ขึ้นฮอดอดีตเก่า
แล้วก็เห็นไว้
นะ
พญานาคเลย
ไปมากัน
เด้อเด้อ
หายสุขเสริญแห่งกันยิบนำแล้ว
ไปอ้อยอยู่พุ่นเนาะ เข้ามา
วันนี้นะมาสันเข้าเนาะพ่อแม่ออก มาแวะสันเข้าก่อนกา นี่แหละการเดินทางของเราเนาะไปเอากองกาใช้เวลาแน่เนาะได้เข้าไปสวรรค์แล้วก็ มาสันภัตตาหารเพลอยู่ที่หลักสามอ่า หลักสามเนาะมาสันเข้าอยู่นี่กะ สันลาบสันนี่ไปเลยเนาะการเดินทางของเรานะพ่อแม่ออก นี่แหละก็สิหมดตัวเลยก็มาเบิ่งน้ำเดียวเนาะ เบิ่งน้ำเดียว สันเข้าเนาะมื้อนี้เนาะ สบายดี
มาเอากอง
แม่นมาเอากอง
ไปดี
โอ้ดอกม่วงลายขอเด้อบัดเมื่อยจักหน่วย มันแม่นเบิดนะเอา
<laughs>
เออขอเด้อญา
นี่เบิ่งได้มะม่วงนี่
มันมันสิเบิดอะไร เออมันสิเบิดอะไรมันสิเบิดอะไร
ใครใครแต่มาไวได้นี่ <laughs> เก็บเอาแล้วนะตอนนี้ อันนี้มันว่า มาฮอดแล้วน้องตัวนั้นโยม เจ้าภาพเจ้ามูลสถานทุกคนทุกท่านที่รอคอยมาดนแสนนานเนาะ วันนี้ได้มาฮอดแล้ว ในการมาพ่อพ่อใหญ่เพิ่นเก็บมะม่วงนะมะม่วงกระซ้อเนาะ เออ <laughs> สบายดี <laughs> เออแม่นแล้ว สบายดีนี่ อันนี้แม่นแม่นไหนสร้างพ่อแม่ออก <laughs> เออ โป่งนะยังไม่ทันได้เอามา เธอหน้าจังเอามาเฮ้อ
เดี๋ยวนั้นเจ้าสภาพมันดอก
เออ
เจ้าของคนอยู่เวียง
เออ เออเออ เพราะว่ามื้อ เออมื้อนี้น่ะพากันแล่นเฮาสวรรค์เนี่ยจะได้ออกมานี่นะ <laughs> เออจะได้ออกมาเนาะก็เพิ่นตีให้เบิ่งเนาะ นี่ คักว่า
เรื่องนี้นะยังอยู่นะ
เสียงดังฟังชัดเนาะมาฟังวันนี้
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ย เสียงดังโม่นนี่พอแม่ออก เสียงดังคัก
มันนาได้ แต่หนังมันบาง เขาดึงเขาเข่งเขาเข่งเขาเข่งเขากันบ่เชนานี่กันเลย บ่ได้ตอกตะปูรัดเงินก่อนนะกันว่าเชมันเข่งทางเดียว ก็เลยบ่ได้ตอก
โอ้
ดังคักเนาะ
ว่าจะเป็นไม่ค้อนมันก็เห็นไม่ค้อนไม่แล้วบาง
เด้เด้เด้เขามีค้อนให้เด้
แม่เอา
เพิ่นนั่นแถมไมคอนเธอสองอัน
ค้อนในสอง
เอาตีโหลดนะผมไปจัดตีโหลดไปตีอย่างว่า
ตรงไหนจะเอาขึ้นเนาะ
เออเจ้านะ
ก่อนรถก่อน
จังสีละ ว่าตีแห้งบอกจอมแป้ง จะน้อยจะห้ำมาดัน
โป่งนี่
ตีโนดบ่ตีมันแห้ง
มันหนา แต่คอยอยากอยากอยากเอาให้มันบางนะ
เอาลองลองลองมาแก้ไขมันก่อนเนาะแต่ว่าหัดครับเอาเบิ่งครับก็ไม่ว่าอยากนา
เรือกองกันน้องพอแมว
ตัวนอนอยู่ใน
บ่ตัวอันนั้นอยู่อันตัวห้อยอยู่หันก็โป่ง ไม่หาดบ่ เสือเพิ่นว่าไม่มามีว่ะ
เอาไม่ดูเป็น
เพิ่นว่าไม่มามีว่ะ
ไม่ยัง
ของแม่ยาบุญยู่นะ
เอาไม่รู้ได้จางตัว
โป้งหันแก้ไขได้ยังบ่ดัง
มีแต่ เอาลองมาเบิ่งเฮาสิแก้ไขให้
นี่เนาะพ่อแม่ออก
ตัวนี้นำมาถวายในดงมันมาดู
ก็ถือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็แต้มชื่อ
ตัว
ไว้คือเก่าเนาะ
เห็นบ่
มาดูข่าวไปได้เลย
มาลองนะเพิ่น
แต้มชื่อไว้คือเก่านั่นแหละ
มัน มันแก้ได้ก็เอามือแก้บ่ได้ก็เอามือ
คือเก่า
นี่เนาะ
คือเก่านะ
ประมาณนี้
แมนแมนโอ้ย
ยาคือเก่า
ว่ามันเก่า
ก็ถือว่ากองกันเยอะเนาะ แต่กะมื้อนี้ก็เราได้มาเอา
จังหวะเพิ่นถ่ายให้จะเบิ่ง
มาเอากอง มาเอากองแล้วก็จะได้เอามือไว้ทางวัดก่อนแล้วก็ บัดนั้นเพิ่นก็สิได้หามือหายามไปอั่น
หนา
ไปอันนั้นเอานะพ่อแม่ออกไปไปแห่นะ
มีสองบ้านของผมมีสอง
นะนะ
สิไปแห่เนาะ <coughs> เดี๋ยวประมาณนี้แหละก็สิให้เบิ่งบรรยากาศ
มีสอง
อันนี้เนาะอันนี้ก็พ่อเฒ่าเพิ่น
ด้านบอลถูกต้อง นี่บอลเดียว
จะได้ตามเฮาว่าเฮามีแต่บ่อนเฮาแต่
ที่ว่าเพิ่นก็
บ่เดียวแล้ว
ว่าจักแล้วกูกอด
ได้
มันเบิดเลยแล้วมันนี่
เว้าสู่ฟังนะพ่อแม่ออก
มานี่ถามพ่อใหญ่นี่ดิ
บ่มีมีบ่อนเดียวนี่ตะกี้มีนาสาร
เออ
เขาหยุดแล้วหยุดแล้ว
มีมีแต่อยู่นี่บ่อนเดียวแม่นบ่
บ่อนเดียว
เออ
ตะกี้มีนี่มีนาสาร
อืม
นาสารมันก็เฮ็ดแล้วมันมาฝากขายอยู่หั่น
เออ
ของขน้อยอยู่พี่ตะกี้
โอ้พ่อพ่อเฒ่านี่เป็นคนบ้านนี่เลยบ่
บ่แล้ว
เป็นคนซื่อสะ
ยาเลยเด้ขน้อยยาแล้วคนบ้านบากคุณ
เออ เออ
บ้านบากเฮาบ้านบากใหญ่คุณ
จะเป็นพ่อเฒ่านี่
ฮะ
จะเป็นพ่อเฒ่าเพิ่นนี่
บ่แล้ว นี่สู่ดินตอนนี้
เออ
มานอนดินน้ำดินนี่ซื่อๆดอก
เออเพิ่น เพิ่นมาลิ้นนำกันพ่อแม่ออก
บ่แม่นมานอนมันหาผู้สาวบ่
<laughs>
บ่ดีๆ
มาดินน้ำสวนซื่อมีสวน
ตัวพระตัว บาปเด้
ชื่อสวนนี่จะว่าจะขายอยู่นี่จะขายเพิ่นนี่จะขายเพิ่นนี่
นะ คู่ ก่อนนี่คู่เราก็
ขายพ่อบ่ได้มานี่
เออ
สมมุติว่า เฮาเฮาเฮ็ดเฮ็ดแบบเฮ็ดกอกตุ่มนะประมาณ เดี่ยวยาวประมาณ หกสิบเซน
เจ็ดเจ็ดสิบเซนกองตุ้มเหรอ เจ็ดสิบเซน
บ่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 ให้ยาวหลายนะเอาวางหกสิบนี่ แล้วก็หนานี่ก็ประมาณสามสิบปลาย
หน้า หน้าสามสิบโอ้ยมันน้อยโพด
บ่อย่ามัน อาศัยบ่ให้เขาหนัก
เออนักแล้วก็ค่ายนัก
อันนี้แบบอย่างเราเห็นนะบางอย่างบอกเราอย่างไปเพิ่ง หน้าห้าสิบได้ยาวเจ็ดสิบได้ จะเป็นไม้พุง
ไม่พุง
อันนี้แบบอย่างมัน
เออ แบบอย่างกองตุ้ม
พอดียาวสำนั้นนะ
อยากได้ชั้นนะว่ายังไงอยากได้ชั้นแล้วก็น้อยนะมันมันง่ายเวลานั่นมัน
อย่าได้สั่น ยาก
เออมันน้อยนี่บ่
มันมันมันหุ่มยากแต่มันน้อย
เออ
มันหุ่มต้องหุ่มสองคนเพื่อเฮางัดเฮามีทางอีกบางมันบ่ขึ้นของ
อืม
คือหุ่มกองใหญ่นี่ผู้เดียวก็ได้แล้วมันบ่ดี
อืม ลักเห็นเอาไปใช้นั่น กองต้นตองต้นหนูกินนะอันนั้นเนาะกองวัดเมื่อเนาะ
ก็วันเฮา
นั่นนะเออแล้วแม่
ใส่ช่องเถื่อกับนู่กัดเลย
เออแล้วแม่ออกสมก็ซื้อซื้อซื้ออีบ่แม่ออกเพื่อ
ออกตู้
แม่ออกตูนเนาะแม่ออกตูนก็ซื้อตัวนึง
แล้วซื้อหมดสูตรสองหมื่น
เออ
บางกองทำแสนนั่น
เออ
แพงได้บ่น้อยๆแพง
เออ แม่นแล้ว
รอกันมันมีเวลามาแล้วก็จะมาให้ดูของมันเอายามใดก็เปิดก็ได้อยู่ดอกเปิดอันนั้นก็มันหัก
เออกองกองคุณกองหาง บุญบังไฟบุญสวิง
มันบ่คือ
<laughs>
มันบ่อยากมันมันอยากเกินไปยุคใหม่แล้วเนาะ
อันมันฟังว่าตุเล่ตุเล่ปัดตุ้มตุ้มปัดค่อยหาเบิ่งค่อยบ่เห็นคนตีคน
เออ <laughs> ได้ยินแต่ตู้เปิดเดี๋ยว
เห็นแต่ตู้รถน่ะมันบ่จะคือนะ
<laughs> เนี่ยเนาะกองกันแล้วเลยนะพ่อแม่ เฮาก็มีแต่ว่าสิจัดขึ้นรถและสิกะเฮอเบิ่งเนาะ
ฟังก็มีหมดเสียงคุยเสียงอิหยังก็มีบ่มีคนเป่า
แต่ว่าสิสิจัดให้เบิ่งสิ
แล้วอยาก
มาตอนเอาขึ้นรถนะนะพ่อแม่
อยากหามาไว้มันครบนะนะ
ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยออกตนญาติโยม หลายๆเด้อ
อืม
ว่า Jobang ก็เว้าเก้อๆกาๆแหน่จักหน่อยเนาะมันก็ตื่นเต้นเนี่ยไม่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อเนาะ
ยันว่าบัดบัดหมดพญาติอันนี้แล้วเทื่อมันบัดคึกคืนบัด
เอ่อไม่เคยเป็น <laughs> สะพานบุญแบบนี้จักเทื่อเกิดเป็นคนก็ได้เนาะ
ป่าบัดบ่มีนะ อืม
ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่หลายๆนะพ่อแม่อืม
อันนั้นยัง
นี่แหละเนาะ เดี๋ยวตอนเพิ่นเอาขึ้นรถเฮาก็สิ เอาขึ้นเฮอนะพ่อแม่
เออเพิ่นเพิ่นอยากเปลี่ยนแต่สายนั่นของเพิ่นมันเป็นอย่างเพิ่นอยากเปลี่ยนเอาสาย
เปลี่ยนใส่สาย
สลิงเออเปลี่ยน
และใส่ใส่ไม้อยู่วะ
เปลี่ยนใส่สายเออฮะ
สายใหม่
เออใส่แต่ใส่
เออใส่สายไหมใช่แนวนี้ไหมเหมือนหั่นแหละจะไล่เบิ่ง
เอานั่งนั่งเก่านั่งเก่า
นางหันเอาเอาสันเขา
มันจะได้บ่ นี่แหละแน่นครับ
ลองลองตีดูพ่อใหญ่เออ ตีตัวนั้นดูสบัด มันต่างกันเนาะ
เสียงก็คือยำยานตัวนั้น
เสียงงานนึงเสียงเก่งๆ
อืม
นานี่นี่พอดีครับนี่
อันนี้เสียงนวลดี
นวลดี มาตียังหูสึกมือแล้วนะเนาะ
นะ
มีกองเพลและกองแรงเด้
กองเวนกองแรงนะกองเวนนะกองแรงเด้อ
เออ
แม่นแม่นแม่น
หน้ากองเพียนหน้ากองแดง
พักแล้วผู้เฮ็ด เฮ็ดให้ถูกต้อง ตัวนี้ก็ตีกองเพชร ตีเออเอา
เล่าเขา เล่าเขาใหญ่บ่
อันนั้นตีเอาต้นกระพึก อันนี้โฮมเด้อโฮมเด้อ ตึ้งตึ้งตึ้ง
ส่งกว่า
เข่งแน่นอน
มาเลยเออมามาช่วยกัน
ขึ้นหนามาขึ้นหนา
มามาหลายๆคน
เออ
มาเจอเป็น
มาจันมา
มามา
เออคำคูมาคอง
อืมเอามือสันวันเสาร์มือประกอบวันดีได้บาดนี้เนาะเออเจ้าก็
สันสอบงาม
เงินไหลนองทองไหลมาคำหนาคุณลังอืมให้มีความสุขความเจริญเนาะ
ดีใจต้องให้
ในว่าพุทธศาสนา
ให้ได้เพิ่งพาอาศัยคือเก่าเหมือนเดิม
เออ
เออมีหยังก็ดีห้องหาว่าต่อให้ได้ง่ายๆเอออยู่ไม่กล้า
<laughs> เนาะ ทางพี่น้องเมกาก็คือกันแหล้วเนาะเออประกอบส่วน
ขอบส่วน
เจ้าก็มีชื่อเสียงอืมแล้วได้สร้างของสร้างกองก็ดีเนาะ มือสันวันสอบมือประกอบวันงามเงินไหลนองทองไหลมาอายุโนสุขังฝรั่งเอาซา
คำคูณคำคูณ
อืมที่เมื่อ คำศาสนา เงินยาทานได้ยาทาน อืม
มอบให้เพิ่นเรียบร้อยแล้ว
มอบแล้ว คำนาคุณลัง อืม
นี่ไปเลยนี่ไปเลยก็ได้
เอา เอาเดี๋ยวมัน แมวเนาะ
คือแน่เนาะบัดนี้
อ่า จะจับเฮาได้เด้อบัดนี้ ไปย่างไปพุ่นเลยนะ เห็นอยู่บ่ จับมันเท่ๆไงเด้อ เออ
ได้บ่
<laughs> เอา เอาเดี๋ยวมามาพ่อใหญ่มา
มามามาอยู่นำกัน
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ เออเข้ามาใหม่
พ่อใหญ่ที่เป็นคนมอบเออ
พ่อใหญ่เป็นคนมอบ
เออ
เอออ่ะ มื้อนี้เนาะเป็นมื้อสันวันสอบมื้อประกอบวันดีเนาะได้มาเอากองแล้ว
มาเอาของ
เออนำสร้างเพิ่น
มา สร้างเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เออให้คำหน้าคนลังเนาะ
เออ
เออเงินไหลนองทองไหลมา
ทำมาคูณ เออ
เออความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีและคำคูณคำหน้าคูณลัง อ่าเงินไหลนองทองไหลมาเด้อเอาสร้างเอ้ย
สาธ
โอ้คำคูณ
ได้คำสู้วัดว่าพุทธ
ุ
เออคำคูณมากอง
อืมเอามื้อสันวันสอบมื้อประกอบวันดีได้บัดนี้เนาะเออเจ้าก็
สันสอบงาม
เงินไหลนองทองไหลมาคำหน้าคูณลังอืมให้มีความสุขความเจริญเนาะ
อยู่ใส่พักให้
ในว่าพุทธศาสนา
ให้ได้เพิ่งพาใส่คือเก่าเหมือนเดิม
เออ
เออมีหยังก็ดีห้องหาว่าต่อให้ได้ง่ายๆเอออยู่ไม่กล้าเออ
<laughs> เนาะ ทางพี่น้องเมกาก็คือกันแหล้วเนาะเออประกอบส่วน เจ้าก็มีชื่อเสียงอืมแล้วได้สร้างของสร้างกองก็ดีเนาะ
ส่วน
ให้เจ้าชื่อเสียง
เบิ่งวัดเบิ่งว่าให้มีชื่อเสียงดัง
ให้มีศรัทธามาหลายๆอีกเนาะเออ
เออให้
ข้ามาแปล
เด้อ
ศรัทธา
หลาย
เอา
กัน
<laughs> ตุ้มคอยเขาดีไม่แห้ง
เอออยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแฮงเส้นกัน
เออเจ้าก็มีอายุวรรณะสุขภาละ
เออ
ให้ได้เพิ่งพาใส่คือว่าละ
เออได้พึ่งพาอาศัยต่อไปเนาะมีศรัทธาหลายๆ
ไป
เออทั้งพี่น้องเมืองนอกก็ดีเนาะ
อืม
ทางสวรรค์เขตเวียงจันทน์ก็ดีเนาะเออเอาสาธุ
ผมเป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธา กับ มื้อนี้ก็ได้มามอบปัจจุปัจจัยแล้วพ่อแม่ออกเออมอบจำนวนเงินอยู่สามล้าน เออเออทางพ่อออกนายสร้างเพิ่นเนาะนี่เด้ปัจจัยก็ได้มอบให้เพิ่นแล้วเนาะ
อืมให้สร้าง <laughs> เออ อืมเอา
ก็เฮอเป็นบุญเป็นกุศลทางนายสร้างและก็ทางสาวบ้านตะแล้วเฮาเนาะพ่อแม่ออกแล้วก็สาวบ้านที่ได้โฮมเป็นเจ้าภาพสมุลสถานเนาะ
พี่น้อง อืม
ได้โฮมนำกันเมื่อทุกผู้ทุกคนนั่นแหละก็ สิได้เอากองขึ้นเนาะขั้นตอนต่อไป Jobang ก็สิเฮอเบิ่งอีกเทื่อหนึงเด้อ
อืมเจ้าขึ้นแล้วบาดนี้ อืมเอาสาธุให้คำหน้าคูณหลัง
ต่อยอดก่อนเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็สิ <laughs> อุปโมทนาอีเด้อเพิ่นว่าพ่อแม่ออก
เออ
<laughs> เออ เพิ่นสิได้อุปโมทนาเพิ่นว่า กัน เห็นอยู่บ่
ต่อยอดน้ำหาหมื่นกีบ
<laughs> เอา สาธุ
คำหน้าคูณหลังคือเก่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็ได้อนุโมทนาเนาะพ่อแม่ออก
ให้เพิ่นเบิ่งแล้วห้าหมื่น
เอ่อเป็นบุญเป็นกุศลห้าหมื่นกีบเนาะพ่อแม่ออก
คำหน้าคูณหลังเพิ่นก็ดีเนาะ
ก็ขอเอ่ยใส่พรเด้อพ่อออกมีชื่อเสียงดังก้องดังไกลคือเสียงกลองที่ได้เฮ็ดถวายในพระพุทธศาสนาเด้อพ่อออกเอ้ยเออเป็นคำนำสู่อยู่ดีมีแฮง เออในการกุ้งหุ่งเหิงเฮ็ดธุรกิจการงานก็ได้ สาธุเอาหาพร สุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัญจานิโนจัตตโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเปสุ การกุ้งหุ่งเหิงเจริญคือเสียงคองเสียงกองเด้อสาธุ สาธุบัดนี้ ก็ถือว่าเป็นพิธีสำเร็จพอไหมออก เพิ่นสิได้เอา เอากองขึ้นรถในวันนี้ก็ได้เออ เคลื่อนแล้วก็สิได้มือสู้แต่แล้วขำเฮาพู้นแหละ
เขาสิถอยเห็ดคือแบบเก่า ขึ้นก่อนเด้อเดี๋ยวจะฝาก เด้อ
ได้ปูผ้าเนาะยันสีเพาะ
เข้าโฮมอยู่นี่แหละ ได้น้อยได้หลายก็มีว่ากันละเพิ่นว่าหาเรื่องทื่อเมื่อ พบมาเพาะบุญกุศลผลทานตามบุญญสมภารของไผเล่ากัน อุปถัมภ์คำสู้ทางพุทธศาสนาวัดญาธาตุลักคำเจียงบ้านตาแหลวใหญ่ หรือว่าบ้านตาแหลวเยอะ <coughs> อย่าลืมอย่าพลาดหาโอกาสไปกันได้พี่น้องเนาะ เพิ่นจะได้บอกข่าว บุญข้าวท่านการกุศลมหาท่านอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า มื้อนี้ยังเป็นพิธี เพื่อจะได้เอากองเมื่อ บ้านตาแหลวเสียก่อนแต่ก็เพื่อจะชอกหา หาเสาไว้ในข้างต้นหันละอันนั้นเนาะ เพิ่นจะได้ให้ความสนับสนุนไปอีกเทื่อนึงคอยฟัง ทางโฆษกเสียงดีเพิ่นซะก่อนเพิ่นจะได้เว้าสู่ฟัง ในมือหน้าเด้อ <laughs> ข้างกองแรงแล้วตอนนี้ <laughs> เออแล้วข้างกองเพชรนั่นน่ะพาเข้าทิพย์พาเข้าบัวทิพย์ก็มามัน อันนี้ กองแรงอันนี้สังโฆโฮมเต้าเพิ่นว่าพาเข้าหลังมาเป็นเบื้องนั้น <laughs> คันแม่นว่าสีสีนี่ก็ห้อยกองก็โม่นแล้วแหละ โฮมบุญพระเวทนี่สัญญาณกองให้ฟังโฮมบุญ อันนี้ก็เป็นพระอานิสงส์ของ อันปู่ย่าตายายมาตั้งแต่กี้แต่หลังพุ่นแล้วเพิ่นเว้าหั่นนะ แต่ลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็หาก็ได้มาพบมาเพาะที่ว่ามี ได้กองเพลเพิ่นว่าประจำวัดว่าอาหามเพิ่นว่าวัดวัดแล้วก็มีทั้งอาหามเด้เพิ่นเว้านะ อาหามนี่ก็คล้ายคือว่าวัดใหญ่นี่แหละว่า <laughs> อันหลงหลาย วัดใหญ่ ฟังเสียงกองกันก่อน
เข้ามาได้
วางได้ เลย
จะมาดันทางที่เด้อ บอกให้จะลงเด้ ดันเข้ามาเด้อ
ฮะ
เออดันมันจำ
ได้บ่ ได้บ่ประมาณ
บ่เพิ่งป้านก็ได้บัดหาใจสิป้านบัดเดียว
ยกยก ยกยกขึ้น ยกยกขึ้นเลย
ฮะ
ยกขึ้น
อ๋อเพิ่นเอาลงเลยได้เพิ่นเอาลงเลยได้
เออลงระยะนะยูขึ้นแล้วนะตัวนี้ทางนี้
เอ้า
โอ้ยใส่ก็ได้เหรอ
เอ้า เอ้าปะสิเต็งมึง
เออ
ดันมาเด้อ
เช็ด
บาดนี้ฮะ
โชโช
โซนี่บ่
อืม
ออกได้เยอะ
ได้บ่
<coughs> วิทวิทเดี๋ยว
เออเอา
ของจีซีเขาเด้
เออเอา ลื่นห้องมัน
ออกได้ตัวนี้
อืม
โอ้พอดีเต็มรถเนาะ
อืม เต็มนะ
รถฮุนไดแล้วธรรมดา
อืม สุดคักวะโถ รถฮุนได
อันนี้มันใหญ่
อืม
มาสิกเอาดอกหน่อยเดียวนี่ก็วิดปุดอะไร
ไปทางไหนมาทางพี่บ่
นี่มาหาเขากัน
ไปกับ เอาไป
ดึงออกได้พอแล้ว ใช้ขาใช้
นี่นี่ก็เว็บบัตรเด้อนี่
นี่แหละเนาะพอไม่ออกคลิปนี้ก็ถือว่าเอาขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สิได้จบคลิปวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้เนาะก็ขอให้โยมทุกคนทุกท่านเนาะโยมพ่อโยมแม่ทุกคน ขอให้พบแต่สิ่งดีๆสิ่งงามๆเนาะขอให้สื่อเสียงดังก้องดังไกลคือเสียงกลองที่ได้โฮมเป็นเจ้าภาพโฮมเป็นเจ้ามูลศรัทธาในมื้อนี้เนาะ ก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนเด้อของตัวนั้นโยมคลิปนี้ก็สิได้ลาไปแล้วเนาะ อ่าเจริญพร ผมมกขอบเจอหลายๆเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้บุญคำนำสู่อะไรพ่อแม่
พอแล้ว
<laughs> แต่ว่าอันหนังกองหนังกองอัน กองตุ้มกับกองห้างฮะเป็นอะไรแล้วก็เฮอเพิ่นเฮอคำตอบเขาก็เนาะ
บาลานั้นเขาน่าจะคำตอบ
เออ
ส่วนหลายเขาน้อยเคยแต่ว่าเฮ็ดเป็นหน่วยให้เขาเจ้าเลย
เออ
แต่ว่าฮับหุ่มมันยังบ่ทันฮู้ราคา
เออเออเออ นี่แหละเนาะ
ไม่ออกก็ยังจะไปทางใดไม่ออกยังเพิ่นมากัน
เออ
ไปห้าชิปแลกแปดชิป
พากันเฮ็ดตาน้อยตาใหญ่เลย โอ้ยเนาะ
รับแล้วก็ที่วันนักคู่แล้วรับ
เอาเด้อเอาเด้อป้าลงเด้อครูเลยเด้อ
เยี่ยมสิ
ปาขี่รถหอมเนื้อหอมใต้บ่อยู่หนอน
ไปช่ำห้องเฮกเต็กชุบเปิ้น
ไว้นะนี่ก็ยังเหงา บ่เหงาหรอ
จิ๊บจิ๊บบอกแล้ว จิ๊บจิ๊บเนาะ
ไว้